สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำข้าวเหนียวมูนใบเตยค่ะ สีสวยๆจากธรรมชาตินะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก่อนอื่นเราไปทำการคั้นน้ำใบเตยก่อนนะคะ เราใช้ใบเตยสดค่ะ เอามาหั่นชิ้นเล็กๆ และเราก็เอาไปปั่นค่ะ ปั่นซ้ำ2รอบนะคะ แล้วก็กรองออกค่ะ เอาแต่น้ำนะคะ ช้อนฟองทิ้งด้วยค่ะ เราก็จะได้น้ำใบเตยแบบเข้มข้นเลย สีเข้มๆแบบนี้ค่ะ ข้าวเหนียวเราใช้ข้าวเหนียวใหม่นะคะ 500 กรัม เอามาล้างน้ำให้สะอาดก่อน1รอบค่ะ กรองน้ำทิ้งด้วยค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีตัวช่วยนะคะ สารส้มค่ะ จะช่วยให้ข้าวเหนียวของเราเม็ดเงางามใสขึ้นน่ารับประทานค่ะ เอาสารส้มมาถูๆเบาๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆล้างค่ะ แล้วก็ล้างน้ำออกค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำใบเตยของเราลงไปแช่กับข้าวเหนียวค่ะ แช่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็พอนะคะ นี่ค่ะ เวลาครบแล้วนะคะ สีข้าวเหนียวของเราก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็มากรองออกค่ะ เทใส่หวดเลยค่ะ นี่สีของเราสวยมากๆเลย ต่อไปนะคะ เราก็เอาหวดไปนึ่งในน้ำร้อนเลยค่ะ น้ำเดือดจัดเลยนะคะ นึ่งประมาณ 15 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ เปิดมาค่ะ ทีนี้เราก็ทำการพลิกข้าวเหนียวนะคะ ใช้พายของเราค่ะ คนให้ทั่วแบบนี้ และทีนี้เราก็ใช้น้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะคะ ค่อยๆพรมลงไปค่ะ น้ำเปล่าก็จะช่วยให้ข้าวเหนียวของเรานุ่มนะคะ น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ และเราก็ทำการปิดฝาไว้ค่ะ นึ่งต่อรอบที่2นะคะ อีก 15 นาทีค่ะ ต่อไปไปทำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวกันค่ะ เราก็จะใช้กะทิ 250 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา ใบเตยด้วยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ เปิดไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะ แล้วก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมด้วย คนจนมีกลิ่นขึ้นมาเลยค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปเลย แล้วก็เกลือด้วยค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเลยค่ะ ให้กะทิของเรานะคะ เดือดแบบนี้ค่ะ เดือดตามขอบหม้อนะ อย่าให้กะทิแตกมันนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ และทีนี้ข้าวเหนียวของเราก็ใช้ได้แล้วเหมือนกัน เทใส่ลงอ่างผสมค่ะ ข้าวเหนียวของเราก็ร้อนนะคะ แล้วการมูนข้าวเหนียวนะ น้ำกะทิของเราก็ต้องร้อนด้วยค่ะ ทีนี้ก็ทำการผสมกันเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ 25 นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้ข้าวเหนียวดูดน้ำกะทินะ ครบเวลาแล้วค่ะ เราก็มากลับข้าวเหนียวนะคะ คนซ้ำอีกรอบนึงค่ะ ปิดฝาไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ 10 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ นี่ข้าวเหนียวของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟลงจานได้แล้วค่ะ เม็ดของเราจะสวยมากๆเลยนะ วันนี้เรามีสารส้มค่ะ ทีนี้เราก็ไปเตรียมทำหน้ากะทิสำหรับหยอดข้าวเหนียวกันอีกรอบนึงนะคะ กะทิแป้งข้าวเจ้าแล้วก็เกลือค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายเลยค่ะ อย่าเพิ่งตั้งไฟนะคะ พอทุกอย่างละลายดีแล้วเราก็ยกขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะ ค่อนไปทางอ่อน กวนจนแป้งของเราสุกเลยค่ะ กะทิร้อนแล้วก็เดือดตามขอบหม้อแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟเลย ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ ใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วก็วางแบบนี้ก็ได้ค่ะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ เสิร์ฟพร้อมด้วยมะม่วงค่ะ มะม่วงสุก หั่นแบบไหนก็ได้ตามใจเราเลยค่ะ และวันนี้เราก็มีถั่วทองคั่วด้วยนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำกะทิหอมๆด้วยค่ะ เมนูง่ายๆเลยนะคะ ข้าวเหนียวมูนของเรา ใช้ใบเตยสีสวยๆจากธรรมชาติค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ